โอ้ย เอาละสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม โอ้เสียงดังไปหรือเปล่าเนี่ย สถานี Saihate นะเกมนี้ความรุนแรงเดือดแดดเลือดพลาดครับเอ๊ะผมเล่นแบบ เดี๋ยวกดผิดดินี่ว่าละ โอ้ my god กดผิดครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ถือว่าเป็นการโฆษณาก่อนเริ่มเล่นแล้วกัน โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ กดจังไดวะ โอ้คือไดวะ อันนี้กดออกไม่ได้ด้วยโอ้โห หนุ่มน้อยนะครับที่เดินทางกลับบ้านนะครับกำลังง่วงนอนนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับ เขาขอนอนหน่อยนะครับแต่พอเขาหลับไปนะครับแล้วเขาก็ไปตื่นที่ สุดสายครับโดยไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ หึมเหลือเกิน โอ้ย โอเค เอ๊ะอีหยัง นะ โอเคครับ ผิดนะฮะ ที่เราจะเล่นคือเซฟนี้นะฮะ หลังจากที่เราหาทางหนีทีไล่มาจนถึงตรงนี้นะ ตรงไหนวะลืม สึกได้ถึงสายตาที่มองมาจากกระจก มันมีอะไรเหรอ กดอะไรสำรวจวะเนี่ย เธอยืนยิ้มอยู่ด้านหลังของเรา มีตัวละครตัวที่3นะโผล่เข้ามา จู่ๆก็เริ่มเห็นภาพหลอนแล้วเหรอหรือนี่คือ ปรากฏการณ์ภาพหลอนนะ กดอะไรสำรวจ ก็ไม่มีอะไรเนี่ย โอเคไปกันต่อ น่าจะเข้าใกล้แถวนี้ไม่ได้สักพักค่อยมาใหม่เถอะครับ ห้องน้ำชายแบบกระทัดรัด ห้องน้ำก็ใช้ไม่ได้นะครับถ้าปวดขี้ขึ้นมาทำไงเนี่ย เอ้ยเชี่ยขี้ได้เลยครับพี่ไม่ต้องสนใจผมเย็ดเค ต้องสูบบุหรี่ กินเหม็นกินสูบเองโอ้มีที่สูบบุหรี่บนรถไฟด้วยอย่างเท่ มีเหตุตกไปว่าไอ้นี่เสพสูบบุหรี่อันนี้เรียกอะไรห้องน้ำมันเอกประสงค์ประตูเปิดไม่ได้ หน้าต่างเปิดไม่ได้ โอ้โห มันสว่างแล้วรุ่นพี่ที่นี่ดูน่าอยู่นะครับแม้กระทั่งโรงอาหาร มันก็ให้กำลังใจอยู่เรื่อยรุ่นพี่ผมว่ามันจะยากแต่เราพักสักครู่ดีไหมครับเพราะเวลานี้ มันต้องนอนนะครับ หมอนี่ทำตัวปกตินะฮะเพื่อเป็นกำลังใจ นั่นสินะโอเค เรานั่งมุมนั้นกันไหมครับไป ทัศนมิเป็นห่วงนะครับแต่ก็พักบ้างก็ดีเหมือนกัน แทบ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 เสียงเดินไม่มีเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนมันบรรยากาศแปลกๆนะเนี่ยนั่งมองตากัน เซนไปเรามาคุยกันสักหน่อยดีไหม ไม่มีอารมณ์อ่ะ ก็ทอดนี้ไม่อารมณ์แต่อยากพูดอย่างนั้นอยู่ เขาอุตส่าห์ชวนมานั่งแท้ๆ ที่ในใจ อ่ะคุยก็คุย มึงสรรหาเสียงมาเป็น background แบบโคตรลงทุนอะ นึกถึงตอนกินข้าวเที่ยง เมื่อประมาณ2 ปีก่อนน่าคิดถึงจัง ยังจำได้ไหมครับที่เรากินราเมง มื้อเที่ยงกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ ในตอนนั้นอ่ะ flashback อ่ะ โอ้มีการชวนไปกินมื้อเที่ยงด้วยฮะ อ๋อเขามาชวน เออ เอ วันนี้ ร้านที่ว้าวมากฮะ อย่าบอกนะว่าจะไปร้านบุฟเฟ่ต์อีกแล้ว ไม่ใช่นะฮะ แล้วก็เดินไปที่ย่างที่ช้อปปิ้งเต็มไปด้วยผู้คน ร้อนจัง ราเมงเหรอไม่ได้กินสักพักรู้สึกดีเป็นร้านประจำนะฮะไปก็ โอ้5 เท่าเลยเหรอ ไข่ต้ม4 ฟองเย็ดเข้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงสั่งกับข้าวทำไมเป็นเสียงเหมือนผีจะหลอกเลยวะ โอ้ ซาวแบบโคตรขัดใจเลย ขอโทษครับซินิมาเซ ลุโซยาเมงเอาเส้นแค่ครึ่งเดียว เอ๊ะ กินน้อยแล้วมันผิดตรงไหนวะเนี่ย วาด โอ้โห จานมาเริ่มเลย โอ้โหนี่มันแชมป์กินจุไงเนี่ย มันเกมผีตรงไหนวะเนี่ย โอ้ชวนกันไปกินเหล้าต่ออีกเจ็ดแค่ กลับมาที่ปัจจุบันยัง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปนะ ไว้หลังไปกันดิ yes sir แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ กูรู้สึก คนตูดลุกไงไม่รู้ ว่าใช่ละเกมนี้มันไม่ใช่เกมผีนะ Oh my god เดี๋ยวตัดจบที่10 นาทีดีไหมเนี่ย โอ้บทพูดโคตรเยอะ คนแปลขยันแปลจัง ก็ใหม่นะ What? โอ้โห ไม่ได้เลยอ่ะ เอียง โอ้ย เอียงว่ะ ภาพวาด3คนจมกองเพลิงอันนี้ไปได้ปะ โอ้ยเสียงเดินลงบันไดเลยนะ อ่ะ น้ำเปล่า เอ๊ะแต่นี้ ปาก แขนคนออกมาได้ไงอ่ะ What? เชี่ย เอ้ย เสียงใครทำ damage โอ้ย ฉันจะฆ่าแกยังวะ โอ้ย เชี่ยละ เอาคืนมา เอาอะไรวะ ไม่รู้ เออเอาแขนคืนเข้าไปดิ ตัวชิวเหลือเกิน ไปชั้นสองเลย โอ้ยเชี่ย อะไรก็ไม่รู้ คอมพิวเตอร์ มีภาพอะไรในถังขยะ ยังไงวะ เอาต้องใส่รหัสเหรอ กูไม่รู้รหัสเลย เสียงอะไรแก๊ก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 วะ โอ้ย ไม่เปิดอ่ะ อ๋อ เอาไปโยนที่หน้าต่างชั้นสองโอเค เดี๋ยวเอากดผิด โอ้ยเนาะ หน้าต่างชั้นสองตรงไหนวะ ทิ้งไม่ได้อ่ะต้องทิ้งหน้าต่างชั้นสอง ต่างชั้นสอง อ๋อนี่ไง นี่หรือเปล่า เอาโยนเลยครับเลย แจ๋เสียงยังกะขี้ เอายอดเลยซะงั้น เงาดำหายไปแล้ว อะไรวะ จะบอกนะว่าไม่ให้ออกไปอีก อ้าวหนีไปขี้เฉย เชี่ย ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาล่ะ ไปดูดิเขาขี้โอ้เดินไปเดินมา <laughs> มีฉากเดินรอด้วย เชี่ย ไปแล้วครับไปส่องครับ ใครทำกระจกแตก ขี้แตก ขี้แตกกระจกแตก What ต่อยกระจกเหรอ อันนี้แล้วทำไมถึงหายไปซะ มีเรื่องการอะไรพูดกับใคร ลองไปถาม อ้าว เมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้มีแผลนี่ไม่มีแผล เดินไป ผมไปชนมือมันอะไรยังไงชนกระจกเป็นบ้าเปล่า เอามีผ้าเฉย Oh no กูใช่เลยแหละเกมนี้ใช่เลยแหละ โอเค เอา15 นาทีแล้วเหรอ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นดีกว่า stop ตรงไหนเนี่ย ดูเป็นเมนูก็ได้ก็อย่างเจ๋ง